คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ร่วมกับ สวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมา เสนอ สัตว์โลกน่ารู้ ละองหรือละมั่ง ละองหรือละมั่ง ตัวผู้มีเขาสวยงาม ลำเขาโค้งขึ้นไป และกางออกโค้งไปข้างหน้า คล้ายตะขอ ปลายเขาแตกเป็นแขนงเล็กๆ หลายแขนง ตัวเมียไม่มีเขา เขาของละมั่งมีสีน้ำตาลปนแดง ถิ่นอยู่อาศัย มักอาศัยอยู่ตามป่าทุ่ง ซึ่งเป็นป่าโปร่ง หรือที่โล่งแจ้ง มีน้ำขังแฉะๆ อยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ ผสมพันธุ์ในช่วงฤดูร้อน ตั้งท้องนาน 7-8 เดือน ออกลูกครั้งละหนึ่งตัว อายุยืน 20 ปี อาหาร ใบไม้ หน่อไม้ หญ้า ลูกไม้ป่า